เนี่ยเนี่ยกูดึงมึงขึ้นดึงขึ้นอยู่มุมเดียวนะเอา
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้ทีมงานขึ้นแผงโซล่าเซลล์นะครับผมด้านบนครับเซตนี้จะใช้หกแผงครับ
โอ้ทำงาน
กับปั๊ม
ก็ต้องช่วยกันออกแรงดิ
submerse ครับ submerse สองแรงครับผมเซตนี้จะใช้ของ อ่า เป็นลูกลอยตัดนะครับตัดขึ้นถังสามพันลิตรข้างบนนะครับ นี่ราคาเป็นโซล่าเซลล์นะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับผม ทีมงานกำลังขึ้นอยู่ข้างบนนะ
คนที่เสียวน่ะคนเลี้ยงเขาอยู่ข้างบนนู่นน่ะ
ครับ
เปิดนะ
สวยงามครับผม โครงสร้างแข็งแรงแน่นอนครับไม่ต้องกลัวนะครับ ทั้งตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ฐานรากขึ้นไปเลยครับ
มาทำโก้ดูเสียวนี่
สวยงาม แข็งแรงทุกสัดส่วนนะครับใช้งานได้ดีเลยครับตอนนี้เราออกแบบ ให้ลูกค้าโดยเฉพาะนะครับ มีราวกันตกมีโครงสร้างหลังคาครับ รองแผงนะครับ สวยงามเลย
กัดฟันการ ฟันฟันกูกูอย่างดัง
งานคุณภาพนะครับผม เน้นทุกสัดส่วนโครงสร้างเป็นแป๊บน้ำกำมะไนครับผมทั้งหมด นะครับ ตัวโครงถักหลังคา รองรับแผงมีถักเหล็กนะครับผม แข็งแรงนะครับ ต้องการที่ความแข็งแรงก็ใช้งานที่ได้คุณภาพครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์พร้อมให้คำปรึกษาแล้วก็ คำแนะนำนะครับสำหรับลูกค้า ว่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ต้องการโครงสร้างแท้งน้ำแบบไหนประมาณไหนครับผม เราทำให้ลูกค้าได้ครับสอบถามเข้ามาครับ ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์คุณภาพแน่นอนครับผมไม่ต้องกลัว ครับ นะครับ สวยงาม สวยๆครับผม ยิงแน่นๆนะครับตัวนี้ สวยงามเลยครับ อันนี้ก็จะอยู่บนเนินเขานะครับลูกค้าก็จะปลูก ทำเป็นสวนนะครับนี่เป็นสวนต้นไม้ทั้งหมดเลยครับสวนลูกค้า พื้นที่ประมาณน่าจะ ห้าไร่ได้ครับตรงนี้นะครับใช้ในการเกษตรทั้งหมด นะครับอันนี้ก็จะเป็นแปลงต้นไม้ทั้งนี้เดินนะครับหญ้าขึ้นค่อนข้างเยอะ นะครับก็เตรียมระบบน้ำไว้นะครับ เดินเขาเป็นแปลง น้ำก็จะดูดจากคลองนะ โซลาร์เซลล์ดูดจากคลองเส้นนี้ครับ <coughs> นะครับที่เราทำ ลูกค้านะครับ ตรงนี้ครับ คลองสวยๆก็ดูจากคลองนี่นะ ใช้ปั๊มเสมอนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องกรอกน้ำน้ำแห้งนะครับ แล้วก็รับประกันสองปีด้วยครับ ทำทุ่นลอย ขึ้นมาก็จะเข้านะครับ มันก็จะวิ่งขึ้นนี่ครับทางน้ำนี่เลย สวยๆนี่นะครับ สนใจติดต่อเราเข้ามาได้นะครับโคราชโซลาร์เซลล์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผมขอบคุณครับ